ถามว่าหลานม่ามีสิทธิ์จะได้เข้าชิงออสการ์ไหม <laughs> 23 มกรานี้รู้แล้วนะครับว่า นอมินีที่ได้เข้าชิงภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยมของออสการ์ครั้งที่ 97 เป็นหนังเรื่องอะไรบ้าง โอ้แต่ถ้าดูจากโผของลูกโลกทองคำเนี่ย 5 เรื่องเหมือนกัน มันแข็งๆทั้งนั้นนะ ตอนนี้มันมี 15 เรื่องนะที่ส่งไปให้กรรมการได้คัดเลือกไปนั่งดูนอนดูคิดไตร่ตรองจาก 15 จะโดนตัดเหลือ 5 แต่ 15 เรื่องเนี่ยมีเอเชียเข้าไปเรื่องเดียว ก็คือหลานม่า How to Make Millions Before Grandma Dies นี่แหละนะครับ แต่ 5 เรื่องจากโผของลูกโลกทองคำแน่นอนหลานม่าไม่ได้อยู่ในนั้น แล้วมันเป็นหนังที่แข็งแรงน่ากลัวจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง The Girl with the Needle ของเดนมาร์กเป็นหนังออกมาในแนวสยองขวัญแล้วเขาบอกว่าทำได้ดีด้วย มี Vermiglio นะครับของอิตาลีอันนี้ได้รับรางวัลเวนิสมาด้วยนะฮะมี I'm Still Here จากบราซิลเป็นหนังที่เน้นในเรื่องของการเมืองมี The Seed of Sacred Fig จากเยอรมันก็เป็นหนังที่ออกไปในรูปแบบของการเมืองในอิหร่าน เพราะฉะนั้น 4 เรื่องที่ว่ามาเนี่ย เนื้อหาเนื้อเรื่องมันแน่นๆทั้งนั้น แล้วก็เรื่องที่ได้เข้าเป็น1ใน 5 แล้วก็ได้รับรางวัลภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยมด้วยของลูกโลกทองคำก็คือเอมิเลียเปเรสจากฝรั่งเศส ห้าเรื่องนี้มันแข็งจริงๆอ่ะถามว่าหลานม่าของเราจะแทรกเป็น1ใน 5 จะไปตัดแข้งตัดขาหนังเรื่องใดสักเรื่องหนึ่งได้ไหมถ้าดูตามโผโกลเด้นโกลบเนี่ย ลำบากจริงๆเพราะฉะนั้นต้องช่วยนะครับต้องช่วยจุดธูปจุดเทียนให้อาม่าช่วยหน่อยเถอะนะ <laughs> ขอหลานม่าได้เข้าชิงออสการ์กับเขาหน่อยเฮ้อเป็น1ใน 5น่ะก็ยังดีนะอ่ะช่วยกันอธิษฐานอาม่าช่วยด้วยนะแล้ววันที่ 23 มาติดตามดูกันนะครับว่าหลานม่าจะได้เข้าชิงไหมเอ่ย